เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันขัดแย้งกับความเป็นอิสลามหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วบอกว่าการที่จะ ให้ให้อิสลามกู้เนี่ยไม่คิดดอกเบี้ยถูกไหมครับ ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มีการคิดดอกเบี้ยอยู่ ร้อยละสิบแปด คือหมายถึงว่าทางทางทางธนาคารอิสลามเนี่ยให้กับตัวแทนของมัสยิดเนี่ยร้อยละสิบ ต่อปีถูกไหมครับ แล้วคนที่เป็นตัวแทนไม่ว่าจะเป็นโต๊ะอิหม่ามโปรเจกต์อิหม่ามเนี่ยเอาไปปล่อยเอง ร้อยละสิบแปด โดยที่ ธนาคารอิสลามจะไม่ลงไปลงลูกว่าปล่อยยังไงอะไรต่างที่โดยที่บอกเองนะถ้าเกิดใครเคยดูคลิปย้อนหลังผมอ่ะผมเข้าไป ไปไปไปสอบถามละเอียดนะครับก็เลยได้ข้อมูลจากทางเจ้าที่พูดเองทั้งหมด แต่ในแง่นี้โอเคว่าผมเข้าใจว่ามันก็เป็นเป็นวิธีแต่ว่าคืออยากจะให้เข้าใจคนไทยพุทธทั้งแผ่นดินกันว่าจริงๆสินเชื่อเนี่ยสินเชื่อบุคคลมันมีอยู่แล้ว นะฮะไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยทุกวันนี้ก็มีสินเชื่อกรุงไทย หรืออะไรต่างๆที่แบบเอ่อเป็นข้าราชการระดับนี้ก็ก็กู้ไปเลยโดยไม่ต้องมีหลักประกันเนี่ยเขามีถูกไหมครับ นะครับมีเอ่อราชการเนี่ย C C สี่ C ห้าก็กู้ได้หรือได้บัตรเครดิตได้อะไรอย่างเงี้ยก็มี นะแต่ในกรณีที่ว่าให้เฉพาะ เอ่อ โปรเจกต์อีอย่างเนี่ยแล้วเขาว่าน่าเชื่อถือ เอาอะไรมาเป็นประวัติว่าน่าเชื่อถือ เพราะผมเองอะผมอยู่แบงก์มาเกือบสิบปี คำว่าน่าเชื่อถือมันมีหลายระดับถูกไหมครับ แต่ว่าคืออยากให้เข้าใจว่าถ้าภาพลักษณ์ธนาคารอิสลามก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีสี่ห้าจนถึงปี หกสามเนี่ยภาพลักษณ์ดีถ้าสมมติก่อนหน้านี้ภาพลักษณ์ดีไม่มีหนี้เสียขนาด รวมรวมหลายหมื่นล้านรวมรวมเป็นแสนล้านแล้วเนี่ย คงจะไม่มีความรู้สึกอะไรหรอกอยู่ๆมามีแบบนี้มาก็คงไม่ได้เอะใจอะไรมากนะ แต่ของเดิมเนี่ยประวัติเดิมอ่ะมันมีหนี้เน่ามาต้องยอมรับ
เสียมาตลอดเนี่ย อืมเสียมาตลอด
แล้วเอางบประมาณแผ่นดินไปจ่ายไปแล้วหลายรอบแล้วงบประมาณแผ่นดินมันไม่ได้งบเป็นเงินของคนอิสลามเป็นเงินของคนทั้งแผ่นดิน
อืม อืม
นะฮะ ของเดิมยังมีปัญหาคาอยู่เลยฮะยังตอบสังคมไม่ได้เลย เราผู้รับผิดชอบก็ไม่มีสักคน
อืม
ผู้บริหารเปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้เลย แต่ที่บริหารขาดทุนเนี่ยเปลี่ยนหรือเปล่า นะฮะยังไม่รู้เลยไม่มีคำตอบแต่ของใหม่จะมีอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย ทางทางภาคชนขึ้นประเทศไทยเรามีคนไทยพุทธหกสิบล้านคนมีคนส่วนใหญ่เป็นคนพุทธเขาก็เลยยิ่งรู้สึก
ไม่เป็นธรรม
เฮ้ยมันเอาเปรียบนะมันไม่เป็นธรรมนะ
ไม่เป็นธรรม
ถูกไหมฮะเพราะคนอื่นเขาก็เขาก็กู้เหมือนกันหมดสินเชื่อสินเชื่อแบบทั่วไปเอ่อซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์เนี่ยคือแบงก์ต่างๆเขาก็ดูแล้วเออที่ปล่อยได้ก็แสดงว่าน่าจะเชื่อถือและน่าซื่อสัตย์แล้วล่ะ
อืม อืมก็มีเครดิตบูโร
เขามีเครดิตอยู่แล้ว แล้วทุกแบงก์เขามีเครดิตบูโรถ้าเกิดใครทำผิดก็ติดอยู่ในเครดิตบูโรหมด
อืม อืม
แต่ธนาคารอิสลามผมไม่แน่ใจว่า
นอกระบบไปแล้ว
เข้าระบบเครดิตบูโรด้วยหรือเปล่าคนที่ติดหนี้ธนาคาร ศาสนาอิสลาม
อย่างนั้นอย่างนั้นจากคำถามของคุณประพันธ์เนี่ยนะคะนะมันก็จะเป็นเรื่องที่สองเรื่องเนาะสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ในเรื่องในเรื่องของความซื่อสัตย์อะไรที่อย่างนั้นขอให้เจ้าหน้าที่อธิบายเพิ่มนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเขามีหลักฐานอยู่แล้วนะคะอ่าเพื่อที่ฟังจากเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณประพันธ์จะได้ไปประกอบเนื่องจากคุณประพันธ์ก็เคยอยู่ธนาคารแล้วค่ะจะได้รู้ว่าหลักการเขาเป็นยังไงค่ะเชิญเลยค่ะ